ทุกวันล้านคนในกลุ่มผู้สูงอายุทำร้ายสุขภาพของตนเอง โดยไม่รู้ตัวด้วยความผิดพลาดง่ายๆ ที่ทำให้การแก่ตัวเร็วขึ้น และมักจะถูกมองข้ามไปอย่างง่ายดายคุณอาจคิดว่าการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เมื่อแก่ตัวแต่ถ้าฉันบอกคุณว่ามันสามารถป้องกันและฟื้นฟูได้ล่ะ ลองจินตนาการว่าคุณตื่นขึ้นมาในเช้าวันหนึ่ง และพบว่าคุณกำลังสูญเสียมวลกล้ามเนื้อไปเป็นเวลาหลายปีและทุกอย่างที่คุณต้องทำเพื่อหยุดมันคือการเปลี่ยนแปลงในกิจวัตรประจำวันของคุณวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับวิตามินและสารอาหารที่ทรงพลับง6ชนิดที่จะช่วยให้คุณรักษาความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ และฟื้นฟูความเป็นอิสระของคุณไว้ได้เชื่อเถอะว่าหมายเลข 6 จะทำให้คุณประหลาดใจ และการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้อาจเป็นกุญแจสู่ชีวิตที่แข็งแรงและกระฉับกระเฉงยิ่งขึ้นในขณะที่คุณสูงวัยขึ้นมาอ่านต่อเพื่อเรียนรู้วิธีการควบคุมสุขภาพกล้ามเนื้อของคุณ หากคุณยังไม่ได้สมัครสมาชิก กดสมัคร และเปิดสัญญาณเตือนเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีวิดีโอใหม่ 6. โคเอนไซม์ Q10 โค10 โคเอนไซม์ Q10 โค10 อาจไม่ใช่วิตามินที่คุณคุ้นเคยแต่มันเป็นหนึ่งในสารประกอบที่สำคัญที่สุด ในร่างกายของเรา โดยเฉพาะในเรื่องของการผลิตพลังงานพบได้ส่วนใหญ่ ในไมโตคอนเดรียของเซลล์ Q10 มีบทบาทสำคัญในการรับผลิตพลังงานมากกว่า 95% ที่ร่างกายต้องการ ซึ่งทำให้มันเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับเซลล์กล้ามเนื้อที่ต้องการพลังงานอย่างมากในการทำงานแต่เมื่อเราอายุมากก่อขึ้นระดับ 60 ของเราจะลดลงตามธรรมชาติ โดยบางการศึกษาพบว่ามีการลดลงถึง 65% การขาดแคลนนี้อาจส่งผลกระทบต่อความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ และขัดขวางความสามารถในการฟื้นตัวจากความเมื่อยล้า สิ่งที่หลายคนอาจไม่รู้ก็คือยาบางชนิด โดยเฉพาะสแตติน ที่ใช้ในการควบคุมระดับคอเลสเตอรอล อาจทำให้ระดับ 60 ลดลงมากขึ้นยาประเภทนี้สามารถทำให้เกิดผลกระทบเชิงลบเช่นความเมื่อยล้ากล้ามเนื้ออ่อนแรงและอาการรับไม่สบาย ซึ่งเป็นอาการที่คุ้นเคยในผู้สูงอายุที่ทานยาเหล่านี้ข่าวดีคือการศึกษาพบว่าการเสริม 60 สามารถช่วยบรรเทาผลกระทบเหล่านี้ได้การศึกษาหลายชิ้นแสดงให้เห็นว่าการเสริม 60 สามารถไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแต่ยังช่วยปรับปรุงการทำงานของกล้ามเนื้อโดยรวม ซึ่งนำไปสู่การเพิ่มความ เป็นอิสระทางกายภาพ ในการศึกษาคลินิกหนึ่งพบว่า 92% ของผู้สูงอายุที่เสริม 60 รายงาน ถึงการปรับปรุงในความสามารถในการทำกิจกรรมประจำวันเช่นการเดินการจัดการกับของชำหรือการปีนบันไดหลายคนในกลุ่มนี้เคยอมีปัญหากับการทำกิจกรรมทางกายแม้ว่าจะพยายามทำกายภาพบัดแล้วว่าก็ตามลองจินตนาการถึงการได้กลับมาทำงานประจำวันได้อย่างง่ายดายหลังจากหลายปีของความยากลำบากนี่คือผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจาก 60 เพื่อให้การดูดซึม 60 ได้ผลดีที่สุด แนะนำให้เลือกอาหารเสริมที่มีส่วนผสมของสารสกัดจากพริกไทยดำซึ่งจะช่วยเพิ่มความสามารถในการดูดซึม ของมัน 5. วิตามินดี วิตามินดีมักจะเกี่ยวข้องกับสุขภาพกระดูก แต่ประโยชน์ของมันมีมากกว่านั้น โดยเฉพาะในเรื่องของการรักษาสุขภาพกล้ามเนื้อเมื่อเราอายุมากขึ้น สารอาหารนี้มีบทบาทสำคัญในการทำงานของกล้ามเนื้อ โดยมีตัวรับวิตามินดีพบอยู่ทั่วเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อเมื่อร่างกายขาดวิตามินดีตัวรับเหล่านี้ จะทำงานลดลงส่งผลให้กล้ามเนื้ออ่อนแรงความแข็งแรงลดลง และในบางกรณีอาจเกิดการฝ่อลีบของกล้ามเนื้อ การขาดวิตามินดีไม่เพียงแต่ส่งผลต่อการทำงานของกล้ามเนื้อ แต่ยังส่งผลกระทบต่อการทรงตัวและการประสานงาน ซึ่งอาจเพิ่มความเสี่ยงในการหกล้ม การศึกษาพบว่าผู้สูงอายุที่รักษาระดับวิตามินดีให้คงที่มีความเสี่ยงในการหกล้มน้อยลงถึง 20% หากคุณสังเกตเห็นว่ากล้ามเนื้ออ่อนแรงหรือเหนื่อยล้าอย่างไม่ทราบสาเหตุการทดสอบเลือดง่ายๆ สามารถบอกได้ว่าการขาดวิตามินดีเป็นสาเหตุหรือไม่ นอกจากนี้วิตามินดีมีบทบาทสำคัญในการควบคุมการดูดซึมแคลเซียม ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการดูแลกล้ามเนื้อ โดยหากขาดวิตามินดีกล้ามเนื้อของคุณไม่สามารถใช้งานแคลเซียมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อลดลงนี่คือสิ่งที่ต้องกังวล โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อจะลดลงตามอายุการบริโภควิตามินดีที่แนะนำสำหรับผู้ใหญ่ที่มีอายุ 65 ปีขึ้นไปคือระหว่าง 800 ถึง 1,000 IU อย่างไรก็ตาม ผู้เชี่ยวชาญหลายคนแนะนำว่าผู้สูงอายุ โดยเฉพาะผู้ที่มีการสัมผัสแสงแดดน้อยอาจได้ประโยชน์จากการเสริมวิตามินดีในปริมาณที่สูงขึ้น เพื่อให้แน่ใจว่าได้รับวิตามินดีในระดับที่เพียงพอ การรับประกันว่าร่างกายของคุณได้รับวิตามินดีในปริมาณที่เหมาะสม จะช่วยสนับสนุนสุขภาพกล้ามเนื้อของคุณเพิ่มความแข็งแรง และลดความเสี่ยงจากการหกล้ม ซึ่งจะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตโดยรวมของคุณ 4. วิตามิน B12 วิตามิน B12 เป็นสารอาหารที่จำเป็น ซึ่งมีความสำคัญยิ่งขึ้น เมื่อเราอายุมากขึ้น โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุวิตามินนี้มีบทบาทสำคัญในการทำงานของเส้นประสาท และการผลิตเซลล์เม็ดเลือดแดงที่มีสุขภาพดีหากขาดวิตามิน B12 กล้ามเนื้อของคุณจะไม่ได้รับออกซิเจนที่ต้องการทำให้เกิดความรู้สึกอ่อนล้าอ่อนแอ และการทำงานของกล้ามเนื้อลดลง ปัญหาของการขาดวิตามิน B12 คืออาการมักจะถูกมองข้ามเพราะมันคล้ายกับปัญหาสุขภาพที่เกิดขึ้น ตามอายุที่พบบ่อย เมื่อเราอายุมากขึ้นความสามารถของร่างกายในการดูดซึมวิตามิน B12 จะลดลง ซึ่งทำให้ผู้สูงอายุหลายคนไม่รู้ว่าตัวเองขาดวิตามินนี้โชคไม่ดีที่การขาดวิตามิน B12 อาจไม่ได้รับการวินิจฉัย ในระยะยาวซึ่งสามารถส่งผลกระทบอย่างมากต่อระดับพลังงานและสุขภาพของกล้ามเนื้อ หากคุณอายุเกิน 60 ปีหรือกำลังใช้ยาบางชนิด เช่นเมทฟอร์มินสำหรับโรคเบาหวานเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง ที่จะต้องตรวจสอบระดับวิตามิน B12 ของคุณการทดสอบเลือดง่ายๆ สามารถช่วยตรวจหาการขาดวิตามินนี้ก่อนที่จะนำไปสู่ปัญหาที่ร้ายแรงกว่า การวิจัยแสดงให้เห็นว่าการเสริมวิตามิน B12 สามารถปรับปรุงการทำงานของกล้ามเนื้อ และระดับพลังงานในผู้สูงอายุได้อย่างมีนัยสำคัญทำให้มันเป็นส่วนสำคัญในแผนการเสริมสร้างกล้ามเนื้อหรือการดูแลสุขภาพใดๆ การเลือกใช้รูปแบบของวิตามิน B12 ที่เหมาะสม มีความสำคัญต่อการเพิ่มประสิทธิภาพการดูดซึม เพื่อการดูดซึมที่ดีที่สุดแนะนำให้ผู้สูงอายุเลือกใช้เมทิลโคบาลามิน ซึ่งเป็นรูปแบบของวิตามินที่สามารถดูดซึมได้ง่าย และมีประสิทธิภาพสูงสุดร่างกายสามารถใช้ประโยชน์จากมันได้อย่างเต็มที่โดยการเสริมวิตามิน B12 ลงในกิจวัตรประจำวัน อันของคุณคุณจะสนับสนุนทั้งการทำงานของเส้นประสาทและสุขภาพกล้ามเนื้อทำให้มีความแข็งแรงและความมีชีวิตชีวามากขึ้น เมื่อคุณสูงวัย หากคุณยังคงดูวิดีโอนี้และพบว่าเรียนรู้บทเรียนเหล่านี้มีประโยชน์โปรดคอมเมนต์ 1 ด้านล่างเพื่อให้ฉันรู้ว่าคุณยังอยู่ที่นี่กับฉัน 3. วิตามิน C วิตามินซีเป็นที่รู้จักกันดีในคุณสมบัติ ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน แต่ก็ยังมีบทบาทสำคัญในการรักษาสุขภาพกล้ามเนื้อเมื่อเราอายุมากขึ้นหนึ่งในหน้าที่ที่สำคัญที่สุดของมันคือช่วยในการสังเคราะห์คอลลาเจน ซึ่งเป็นโปรตีนโครงสร้างสำคัญที่ช่วยเสริมความแข็งแรงของเนื้อเยื่อเกี่ยวพันทั่วร่างกายรวมถึงเนื้อเยื่อที่ล้อมรอบกล้ามเนื้อคอลลาเจนเป็นสิ่งจำเป็นในการรักษาความสมบูรณ์ของกล้ามเนื้อ และระบบการรองรับของมันและหากขาดวิตามินซีเนื้อเยื่อเหล่านี้ สามารถอ่อนแอลงส่งผลให้กล้ามเนื้อมีความไม่เสถียรและเพิ่มความเสี่ยงต่อการ ระบาดเจ็บ เมื่อระดับวิตามินซีต่ำร่างกายจะไม่สามารถรักษาความแข็งแรงและความยืดหยุ่นของเนื้อเยื่อเกี่ยวพันได้ทำให้เกิดการสลายของกล้ามเนื้อเร็วขึ้น ซึ่งอาจนำไปสู่ซาโคเปเนีย การสูญเสียมวลกล้ามเนื้อและความแข็งแรงที่มักเกิดขึ้น เมื่อเราอายุมากขึ้น การขาดวิตามินซีไม่เพียงแค่ทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแอลงแต่ยังอาจขัดขวางการซ่อมแซม และการฟื้นฟูเนื้อเยื่อที่เสียหายทำให้ผลกระทบจากการสูญเสียกล้ามเนื้อแย่ง การวิจัยแสดงให้เห็นว่าผู้สูงอายุที่รักษาระดับวิตามินซีให้สูงมัก จะมีความแข็งแรงของการจับ และการทำงานของกล้ามเนื้อ โดยรวมที่ดีกว่าผู้ที่มีระดับวิตามินซีต่ำ การเชื่อมโยงนี้แสดงให้เห็นว่าวิตามินซีสามารถเป็นปัจจัยสำคัญในการรักษาสุขภาพกล้ามเนื้อ และประสิทธิภาพทางกายภาพ นอกจากนี้วิตามินซียังทำหน้าที่เป็นสารต้าน อนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพ ช่วยปกป้องเซลล์กล้ามเนื้อจากความเครียดออกซิเดชันและความเสียหายที่เพิ่มขึ้นตามอายุ ซึ่งช่วยรักษาการทำงานของกล้ามเนื้อ และส่งเสริมการฟื้นฟู โดยการมั่นใจว่าคุณได้รับวิตามินซีเพียงพอไม่ว่าจะผ่านทางอาหาร หรือการเสริมวิตามิน คุณสามารถสนับสนุนกล้ามเนื้อ และเนื้อเยื่อเกี่ยวพันของคุณ ช่วยลดความเสี่ยงจากการบาดเจ็บ และการเสื่อมสภาพของกล้ามเนื้อนี่เป็นวิธีที่ง่ายแต่มีประสิทธิภาพในการเสริมสร้างความแข็งแรงและความเสถียรของกล้ามเนื้อเมื่อคุณสูงวัย ซึ่งจะช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตของคุณ 2. แมกนีเซียม แมกนีเซียมเป็นแร่ธาตุที่มีความสำคัญต่อการทำงานของกล้ามเนื้ออย่างถูกต้องเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการหดตัวและการผ่อนคลายของกล้ามเนื้อ และยังทำหน้าที่เป็นตัวบล็อกแคลเซียมตามธรรมชาติ ช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย หลังจากการหดตัว โดยไม่แมกนีเซียมเพียงพอกล้ามเนื้ออาจยังคงหดตัวอยู่ทำให้เกิดอาการตะคริวปวดกล้ามเนื้อและเหนื่อยล้ามากขึ้น อย่างไรก็ตามการขาดแมกนีเซียมเป็นปัญหาที่พบบ่อยในผู้สูงอายุ โดยเฉพาะผู้ที่ทานยาบางชนิด เช่นยาขับปัสสาวะ ซึ่งอาจทำให้ระดับแมกนีเซียมในร่างกายลดลงการขาดแมกนีเซียม ไม่เพียงแค่ทำให้การผ่อนคลายของกล้ามเนื้อล้มเหลว แต่ยังขัดขวางการสังเคราะห์โปรตีน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการซ่อมแซม และการเจริญเติบโตของกล้ามเนื้อส่งผลให้การขาดแมกนีเซียม อาจทำให้กล้ามเนื้อลดลง และความแข็งแรงลดลงรวมถึงเร่งการสูญเสียกล้ามเนื้อที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติเมื่อแก่ตัว เพื่อป้องกันปัญหานี้และส่งเสริมสุขภาพกล้ามเนื้อที่ดีผู้สูงอายุควรพยายามบริโภคแมกนีเซียม ให้ได้ตามปริมาณที่แนะนำในแต่ละวัน 320 มิลลิกรัมสำหรับผู้หญิง และ 420 มิลลิกรัมสำหรับผู้ชายอาหาร ที่อุดมไปด้วยแมกนีเซียมเช่นผักใบเขียวถั่วเมล็ดพืช และธัญพืชเต็มเมล็ดเป็นแหล่งของแร่ธาตุที่สำคัญนี้แต่เนื่องจากความยากลำบากในการได้รับแมกนีเซียมจากอาหารเพียงอย่างเดียว ผู้สูงอายุหลายคนอาจจำเป็นต้องเสริมการบริโภคเพื่อให้ได้รับปริมาณที่แนะนำการเสริม แมกนีเซียมสามารถช่วยป้องกันการเกิดตะคริวและอาการเกร็งของกล้ามเนื้อ เพื่อปรับปรุงการทำงานของกล้ามเนื้อ และสนับสนุนความแข็งแรงและความมีชีวิตชีวาโดยรวม การรักษาระดับแมกนีเซียมให้เพียงพอจะช่วยให้ผู้สูงอายุสามารถรักษาการทำงานของกล้ามเนื้อ ให้ดีลดความเสี่ยงจากความไม่สบายตัวและรักษาสุขภาพทางกายที่ดีเมื่อแก่ตัว 1. ครีเอทีน ครีเอทีนมักถูกมองว่าเป็นอาหารเสริมสำหรับนักเพาะกายและนักกีฬาแต่ครีเอทีนก็มีความสำคัญไม่แพ้กันสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการรักษามวลกล้ามเนื้อ และความแข็งแรงครีเอทีนช่วยให้กล้ามเนื้อผลิตพลังงานได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับกิจกรรมในชีวิตประจำวันเช่นการปีนบันไดการลุกจากเก้าอี้หรือการยกของเมื่อเราแก่ตัวลงร่างกายของเราจะผลิตครีเอทีนน้อยลง ซึ่งอาจทำให้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อความอดทน และประสิทธิภาพทางกายลดลง โชคดีที่การเสริมครีเอทีนมีประโยชน์มากสำหรับผู้สูงอายุ โดยเฉพาะเมื่อใช้ร่วมกับการฝึกต้านทาน การศึกษาพบว่าผู้สูงอายุที่ทานอาหารเสริมครีเอทีนสามารถเห็นการปรับปรุงอย่างมีนัยสำคัญในความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นถึง 14% และสามารถเพิ่มมวลกล้ามเนื้อไม่ติดมันได้มากกว่า 2 ปอนด์ภายในเวลาเพียง 12 สัปดาห์ผลลัพธ์เหล่านี้แสดงให้เห็นว่าครีเอทีนมีประสิทธิภาพในการรักษาการทำงานของกล้ามเนื้อและต่อสู้กับการสูญเสียกล้ามเนื้อที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติเมื่อแก่ตัว แตกต่างจากนักกีฬาหนุ่มสาวที่อาจปฏิบัติตามระเบียบการเสริมครีเอทีนที่ซับซ้อน ผู้สูงอายุสามารถได้รับประโยชน์จากการเสริมครีเอทีนด้วยวิธีที่ง่ายกว่าการทานครีเอทีนวันละ 3-5 กรัม เป็นปริมาณที่เพียงพอในการรักษามวลกล้ามเนื้อเสริมสร้างความแข็งแรง และปรับปรุงประสิทธิภาพทางกายวิธีการเสริมที่ตรงไปตรงมานี้ สามารถทำเป็นวิธีที่ง่ายและมีประสิทธิภาพในการต้านการสูญเสียกล้ามเนื้อ สนับสนุนกิจกรรมประจำวัน และรักษาวิถีชีวิตที่กระฉับกระเฉงและเป็นอิสระ โดยการรวมครีเอทีนเข้าไปในกิจวัตรประจำวันคุณสามารถช่วยเสริมสุขภาพกล้ามเนื้อเพิ่มความแข็งแรง และปรับปรุงความสามารถทางกายภาพโดยรวม ซึ่งทำให้มันเป็นส่วนสำคัญในโปรแกรมสุขภาพและการฟิตเนสของผู้สูงอายุ ขอบคุณที่รับชมและเรียนรู้เกี่ยวกับสารอาหารสำคัญเหล่านี้ ที่สามารถช่วยรักษาความแข็งแรง และการทำงานของกล้ามเนื้อในขณะที่คุณแก่ตัว จากวิตามินดีจนถึงครีเอทีน เราได้พูดถึงสารอาหารที่สำคัญหลายตัวที่มีบทบาทสำคัญในการรักษาสุขภาพกล้ามเนื้อพลังงาน และประสิทธิภาพทางกายภาพโดยรวม สิ่งใดที่ทำให้คุณรู้สึกเชื่อมโยงที่สุดจากวิดีโอนี้ มีสารอาหารที่คุณจะให้ความสำคัญ หรืออาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงง่ายๆ ที่คุณจะทำเพื่อเพิ่มความแข็งแรงและความมีชีวิตชีวาของคุณ บอกเราหน่อยในความคิดเห็นด้านล่างสิ่งหนึ่งที่คุณได้เรียนรู้วันนี้ และวางแผนที่จะนำไปใช้ในชีวิตของคุณ หากคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์โปรดทิ้งความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์แชร์และสมัครสมาชิกช่อง YouTube ของเราเพื่อไม่พลาดคำแนะนำด้านสุขภาพในอนาคตเราพร้อมที่จะสนับสนุนคุณในการเดินทางสู่การใช้ชีวิตที่แข็งแรงและมีสุขภาพดี